สวัสดีครับ ก็ เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบสวิตช์ไฟปิดเปิดนะครับ สามสเต็ปนะครับ กับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบเก้า นะครับว่า มันจะใส่ได้หรือเปล่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อ่าตอนนี้นะครับ ผมได้แกะได้แงะได้งัดออกมาแล้วนะครับก็ มาดูกันเลยนะครับว่ามันใส่ได้หรือไม่ได้นะครับ สรุปนะครับยังใส่ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าสวิตช์ไฟนะครับของ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แจ็คนะครับที่เสียบนะครับมีสองตัวนะครับนี่ตัวล่างนะครับ ตัวนี้ตัวบนนะครับแล้วก็มีด้วยกันนะครับห้าสายนะฮะ เพราะว่าระบบไฟนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะครับรุ่นเก่าก็มีแค่แจ็คเดียวนะครับ สามเส้นนะครับสาย ทีนี้ถ้าเป็นสวิตช์ไฟสามสเต็ปแบบนี้นะครับก็ ตรงกลางเป็นไฟเข้าซ้ายขวาเป็นสูงต่ำนะครับแต่ถ้ากดมาสวิตช์ตรงนี้นะครับก็เป็นสวิตช์ปิดนะฮะ แต่สำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แค่เราเปิดกุญแจนะครับสวิตช์ไฟก็ติดแล้วนะฮะ อ่ะปอนเปิดกุญแจ เปิด
เปิดแล้ว
เดี๋ยวปิดไฟเลี้ยวก่อน อ่ะปิดปิดกุญแจ เปิด นี่นะครับ คือไฟหรี่นะครับ อ่ะปอนลองสตาร์ทดูสิ ตัดค่ะ นี่ถ้าสตาร์ทนะครับ ไฟหน้าก็จะติดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่า ไฟนะครับ แค่เราปิดเปิดกุญแจไฟหน้าก็ติดแล้วนะครับไฟหรี่นะครับติดนะฮะ แล้วก็เราสตาร์ทนะครับไฟ แอล อี ดี ก็จะติดมาตามนะครับ สรุปนะครับ สวิตช์ไฟปิดเปิดของ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ สองพันสิบเก้า ยังไม่มีขายนะครับผมสั่งไปแล้วนะครับไม่มีนะฮะ มีแต่ของ ตัวเก่านะครับ อ่า สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ